โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามหมูกรด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับผมกรปาปริก้านะครับผมอยู่ในช่องปาปริก้านั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็
Okay.
อยู่ตรงหน้าพี่ก็คือ เครื่องเคียงนะทุกคนจะทำข้าวผัดนะครับผมเพราะว่ามีน้องๆขอเข้ามานะครับเพราะว่าพี่กรณ์ผัดข้าวผัดให้ดูหน่อยพี่กรณ์ผัดข้าวผัดแล้วกินให้ดูหน่อยนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาทำตามสัญญานะทุกคนนะได้สัญญาไว้ว่า จะทำข้าวผัดให้ทุกคนดูนะครับผมเป็นทีละขั้นตอนนะครับผมทีละขั้นตอนให้ดูกันเลยนะครับ ทุกคนโอเคนะครับผมมาเริ่มที่หอมใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่นะครับผมตัดเลยนะครับผมโอเค เราจะไปอย่างเร่งรีบนะครับ ทุกคน ด้วยการที่แบบเชี่ยวชาญในการทำอาหารมานะครับผมประสบการณ์มากกว่าแปดปีนะครับผมทุกคนแปดปีทำ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เราก็จะปอกหอมออกนะครับ ทุกคนดึงออกเลยนะครับผมจะได้ประมาณนี้นะครับผมหอมหัวใหญ่ แบบนี้นะทุกคนปั๊บ แล้วก็ ตัด ประมาณนี้ ประมาณนี้พอละ เราไม่ได้ทำเยอะนะเราไม่ได้ทำไว้หรืออะไรนะครับทุกคน หรือว่าเราจะทำไว้แค่ประมาณนี้ก็ได้นะทุกคน โอเค เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ขยี้ออก เป็นลูกเต๋าหั่นเป็นลูกเต๋านะครับผมจะได้สวยงามนะครับ ลูกเต๋านะครับผมได้ประมาณนี้ นี่เป็นลูกเต๋าแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม ปั๊บต่อไปมะเขือเทศนะครับผมขาดไม่ได้เลย ผิวจะได้ขาว โอเคปึ๊บตัดหัว ตัดหัวออกนะครับผมแล้วก็ตัด ตรงกลางนะครับผมตัดกลางอีกแล้วก็เอาข้างในมันออกจึ๊บง่ายๆนะครับผม
Okay.
ผ่าออกปั๊บเลยนะครับ โอเคนี่เราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมหั่น ให้เป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะครับหั่นให้มันเป็นลูกเต๋าเหมือนกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วแต่ อยากใส่เยอะอยากใส่น้อยอยากกินเยอะอยากกินน้อยใส่ได้ตามอำเภอใจเลยนะครับผมตามใจเลยนะครับผม ปกติหั่นยังไงก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่าอันนี้หั่นให้มันสวยงามนะครับผมเวลาทำจะได้ถ่ายรูปอะไรหลายๆอย่างได้นะครับทุกคนโอเคต่อไปก็ ต้นหอมนะครับผม ต้นหอมไทยนะครับทุกคน อหอมไทยก็ ปึ๊บ เราก็ตัดหัวออกก่อนปั๊บตัดตรงที่มันไม่สวยออกนะทุกคน ตัดตรงที่มันไม่สวยออกอืม ปั๊บ ตัดเลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาซอยกันนะครับผม เดี๋ยวยืนซอยให้ดู โอเค ก็ พอแล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ เอาไว้ที่หลังนะทุกคนนะเอาไว้โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราเตรียม ของนะครับผมที่จะนำไปผัดนะครับผมจะมี มะเขือเทศนะครับผมหั่นเต๋าแล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าแล้วก็มี ต้นหอมไทยนะครับผม
Okay.
ขาดไม่ได้เลยเพราะว่า จะทำให้ความหอมของข้าวผัดนี่แบบ แซ่บหลายนะครับผมสามารถใช้เครื่องปั่นอะไรได้ทั้งหมดนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมปุ๊บ เป็นกระเทียมนะครับผมทุกคนกระเทียมกลีบใหญ่นะ อืม อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะทุกคนนะใช้เครื่องปั่นได้นะครับผมใช้เครื่องปั่นได้ใช้อะไรปั่นทำอะไรทุบก็ได้นะทุกคนไม่ต้องละเอียดมากนะผมพอหยาบ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค เอาเราทำเสร็จแล้วครับทุกคนก็มี กระเทียมนะครับผมสับหยาบหรือว่าปั่นหยาบก็ได้นะครับผมแล้วก็มีหอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะครับทุกคนหอมหอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะครับผมแล้วก็มะเขือเทศหั่นเต๋านะครับผมแล้วก็ ต้นหอมซอยนะครับทุกคนมีสามอย่างนี้แล้วก็เอาไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตั้งกระทะกันเลยไป โอเคครับผมเราก็จะมาผัดให้ทุกคนดูกันเลยนะครับทุกคนนะโอเค นี่นะครับผมเป็นกระทะเปล่าๆเลยนี่นะครับกระทะเปล่า โอเคนะครับผมเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับทุกคนโอเคอันดับแรกต้องเปิดไฟก่อนนะ ปั๊บ รอให้กระทะมันร้อนสักพักหนึ่งก่อนนะทุกคนเอามือประมาณนี้ ทำแบบนี้ ถ้ามันร้อนๆมือเราเอาน้ำมันใส่เลยนะครับทุกคน ถ้ามันร้อนมือนี้เราเอาน้ำมันใส่เลยนะครับ อย่าไปจี้ลงนะไม่เอานะ มือพองเลยนะ โอเคเห็นไหมควันมันจะขึ้นนิดนึงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับผม ควันมันจะขึ้นนิดนึงโอเคแล้วก็ เริ่มใส่น้ำมันกันได้เลยนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้จ่าย โอเค ปั๊บไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน ร่อนนะครับผมร่อนน้ำมันให้ทั่วกระทะ ร่อนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ อืม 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 เวอร์กันไปละ มาทำอาหารไม่ได้มาเป็นแดนเซอร์นะเนี่ย โอเค ร่อนให้ทั่วนะทุกคนปั๊บ พอทั่วแล้วน้ำมันก็จะ ไม่หนืดนะทุกคนแสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะครับผมกระเทียมนะครับผม กระเทียมลงเลยครับ
Okay.
ผัดกระเทียมให้หอมนะครับทุกคน ผัดกระเทียมประมาณให้มันแบบเหลืองเหลืองนิดนึงอ่ะ ให้มันเหลืองนิดนึงนะครับทุกคนมันจะได้หอมเจียวให้หอมนะครับผม เห็นไหมกลิ่นมันก็จะ หอมโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ เราก็ ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับผม ปั๊บนี่เลย นี่เลย นี่นะครับอ่ะ โอเคนะครับผม นี่ครับผมการผัดข้าวผัดของกรปาปริก้านะครับทุกคนเห็นไหมน้องๆขอเข้ามานี่พี่จัดให้ทุกเมนูเลยนะครับผมอยาก ให้พี่กรณ์ทำเมนูอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับผมแล้วก็ คนไข่ไม่ต้องไม่ต้องให้ไข่แบบแตกมากนะทุกคน ไม่ต้องให้ไข่แตกมากนะครับผมก็จะประมาณนี้ โอเคปั๊บ นี่นะครับผม โอเค พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาข้าวมาใส่นะครับผม ข้าวอาจจะเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม นี่นะครับผมข้าวที่หุงเอานะครับผมหุงเอาข้าวหุงเอา เยอะเกินไปป่ะ โอเคประมาณนี้แหละ ครับ มา พุ่นละเอาพุ่นละ
Oh my god! Wow!
ขยี้ข้าวนะทุกคนนะขยี้ข้าวแบบให้มันแบบเป็นอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยแบบนี้ต้องแบบนี้นะทุกคนนะ การที่เป็นเชฟที่ดีนะครับผมเราต้องพลิกกระทะได้นะครับผมอันดับหนึ่งนี่ต้องพลิกกระทะได้นะครับผมเออ ถ้าพลิกไม่ได้นี่ก็ต้องฝึกนะครับผมต้องฝึกนะทุกคนนะเนี่ยแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้ แบบนี้ครับแบบนี้อ่า ปั๊บตอนนี้ขึ้นมาเราต้องให้ข้าวที่มัน เป็นก้อนเนี่ยแตกออกให้ไปเป็นให้มันเป็นเม็ดนะทุกคนนะเขาเรียกว่านานๆไปมันจะเต้นระบำนะทุกคนนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับมันเต้นระบำยังไง ถ้า คนที่ทำใหม่ๆนะทุกคนทำใหม่ๆก็เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับผมโอ้ร้อน เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับผม ใครอยากได้พ่อครัวบ้างครับผมอยากได้พ่อครัวไหม อยากได้พ่อครัวไปผัดที่บ้านไหม ผัดจนให้ข้าวมัน แบบเป็นเม็ดนะทุกคนนะให้แบบมันไม่เป็นก้อนจนมากเกินไปนะครับผม ทางที่ดีผัดอย่าให้มันเป็นก้อนนะทุกคนเพราะว่ามันจะ ไม่สวยนะครับผม อ่าลืมบอกไปนะครับผมการใช้กระทะแนะนำให้เป็นกระทะไทยนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันจะได้ความหอมของกลิ่นกระทะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกระทะเหล็กนะทุกคนนะ ซื้อมาอย่าลืมไปเผานะทุกคนไม่ใช่ว่าซื้อมาปุ๊บแล้วผัดเลยนะตายห่าเลยมีแต่สารเคมีนะครับ โอเคเราก็เอาหมูมาใส่นะทุกคนเราก็ใส่หมูแล้วก็ใส่ มะเขือเทศแล้วก็ หอมหัวใหญ่หั่นเตานะครับผมพร้อมกันเลยนะครับ เราจะใส่ตอนไหนก็ได้นะแนะนำให้ใส่ตอนที่ตอนใส่ไข่นะทุกคน เพราะพี่กรณ์มาใส่ตอนนี้พี่กรณ์ลืมนะครับผมมัวแต่พูด <laughs> โอเคเห็นไหม มันก็จะน่ากินนะทุกคน ไฟไม่แรงนะถ้าไฟแบบแรงๆนี่แบบ น่าจะสุดอ่ะ ตอนนี้เราก็เอาไฟลงนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ เราจะได้ไปขยี้มะเขือเทศนะครับผมแล้วก็ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าครับผมให้มันได้ลอยของกระทะมันจะได้หอม นะครับผม โอเค ได้ที่แล้วก็เราก็ปรุงนะครับผม ปรุงกันเลยนะครับผม ซอสนัวนะครับผมเป็นซอสที่พี่กรณ์ ทำขึ้นมาเองนะครับผมเป็นซอสที่พี่กรณ์ทำขึ้นมาเองนะครับผม ไม่มีใครทำได้นะครับทุกคน สองแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับผม ปั๊บ เนี่ย มันหกไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าเราทำอาหารนะครับผม ไม่ต้องให้มันหกเยอะเกินไปนะครับผม เดี๋ยวหมดนะ ใช่ไหมสีมันจะแบบออกเหลืองทองนะทุกคน ข้าวผัดบางข้าวผัดเขาจะแบบปรุง ปรุงมันจะเป็นสูตรนะทุกคนนะแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันนะครับผมบางร้านอย่างเงี้ยเขาก็ปรุงแบบมันก็จะแบบออกขาวๆแต่ว่าสูตรพี่กรณ์นี่ก็จะออกแบบเหลืองทองนะทุกคน ที่มันเป็นสีแบบเกรียมๆเพราะว่ามัน เป็นซอสเฉพาะก่อนเองนะครับทุกคนโอ้ร้อน โอ้ อ่ะเปิดไฟแรงเลย อ่ะ หรือว่าไฟดับมั้งไป ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห น่ากินไหมทุกคนน่ากินไหมน่ากินไหม โอ้ร้อนนะเนี่ยร้อนมาก เพื่อน้องๆนะครับผมพี่ทำได้หมดนะครับผมอยากให้พี่กรณ์ทำคลิปยังไงครับผมอยากให้พี่กรณ์ทำคลิป กินอะไรนะครับผมทำอะไรให้ดูนะครับผมก็สามารถ ใต้คอมเมนต์นะครับผมดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเนี่ยขึ้นไว้ให้เนี่ยครับ ใช่ไหมถ้าสมมติว่า กินตามแบบร้านตามสั่งหรือว่าร้านไหนบางร้านมันจะแบบ ยังไงอ่ะมันจะแบบ แฉะทุกคนแต่พี่กรณ์ผัดไม่แฉะนะทำให้เธอแฉะได้ <laughs> ร้อนไม่มีอารมณ์จะพูดแล้วทุกคน ร้อนมาก โอเคตอนสุดท้ายนะครับผม ขาดไม่ได้คือ ต้นหอมนะครับ ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อันนี้นะครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนข้าวผัดพี่กรณ์ นะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะมาลองชิมดูนะครับผมว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคนโอเคนะครับผม คำแรกนะทุกคน อืม อร่อย เงา อืม อร่อยอ่ะ อืมอร่อยเกิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ให้พี่กรณ์ด้วยนะครับผมอยากดูคลิปอะไรก็ สามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน อืม ดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อืม อืม อร่อยทุกคน ทำเสร็จมากินเลยร้อน รสชาติดีอ่ะ ใครอยากทำตามพี่กรณ์ก็ได้นะครับทุกคน อืม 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 อร่อย ไม่พูดเยอะนะทุกคนอร่อยเกิน นุ่ม อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยเกิน หมด อืมกินแบบหิวหิว กินแบบจวดๆ อืม อร่อยอ่ะอร่อยจริง หมดเลยทุกคน ยังวะ โอเคครับผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแบบอือหืออร่อยอะทุกคนถ้าใครก็อยากเอาสูตรพี่ไปทำตามก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่าวันนี้พี่ก็ มาสอนทำข้าวผัดนะครับผมกินข้าวผัดโชว์นะครับผมตามสัญญานะครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่กรณ์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนก็ อี พี หน้าจะเป็น ทำเมนูอะไรหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรก็ติดตามชมได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมก็สุดท้ายแล้วก็ถึงม้าจะเร็วกว่านะครับผมก็แพ้ลาอยู่ดีลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไป